สวัสดีค่ะ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงของอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณนะคะ อยากจะให้ลองฟังเพลงนี้ดูนะคะ คนไม่เคยมีใคร คนไม่เคยจะรักมาก่อนเลย ไม่มีใครคุ้นเคย และแค่ตัวเอง พอวันหนึ่งได้เจอเธอ เธอมาทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแปลงรักไม่ไหวแค่ตัวฉันเองฉัน รักเธอ เพราะถนนที่ฉันเดินอยู่ไม่รู้จะไปสุดถึงที่ใด จากที่เดินมาได้ตั้งไกลจะเดินมาด้วยกัน อบอุ่นใจ จริงๆอยากให้เธอ ได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอ รู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ สนใจ สนใจ รักมากมายและขอบคุณ เพลงนี้ใครยังไม่รู้จักก็นั่งโยกตามได้นะคะ มีบางคำที่กินใจ คำที่เอาไปฝันนอนกอดมองคำพูดตอนอยู่ละคร ตอนเขารักกัน มันเป็นคำที่จริงใจ เลยต้องดึงมาใช้พูดให้ฟัง คือไม่รักจะไม่ได้ฟัง ฉัน รักเธอ เพราะถนนที่ฉันเดินอยู่ไม่รู้จะไปสุดถึงที่ใด ทางที่เดินมาได้ตั้งไกลเธอเดินมาด้วยกัน อบอุ่นใจ จริงๆอยากให้เธอได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอรู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ สนใจ สนใจ รักมากมายและขอบคุณ วันนี้นะคะเบลก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะหลายๆคนมาช่วย ชมภาพประกวดของโครงการนี้นะคะ เป็นภาพที่ดีมากค่ะ เพราะถนนที่ฉันเดินอยู่ ไม่รู้จะไปสู่ถึงที่ใด จากที่เดินมาได้ตั้งไกลจะเดินมาด้วยกัน อบอุ่นใจ จริงๆอยากให้เธอ ได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอ รู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ สุดใจ สุดใจ รักมากมายและขอบคุณ โอ้ รักมากมาย และขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเพลงรวมของพวกเราในอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานเพลงของพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับเพลงต่อไปที่จะมาร้องนะคะ ก็เป็นเพลง Reflection นะคะ ที่เตรียมมาเนี่ย เพราะว่าเป็นเพลงที่เบลชอบเพลงหนึ่งแล้วก็เอามามอบให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าน่าจะมีเด็กๆหลายๆคน แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะ Look at me, you may think you see who I am, but you never know me every day. Is it I play? Uh, uh, now I see if I were a mess, I can fool the world, but I cannot fool my heart. Who is that girl I see staring straight back at me? When will my reflection show who I am inside? I am now in the world where I have To hide my heart, I know that I believe, but somehow I will show the world what inside my heart and be loved for who I am. Oh, who is that girl that I see? Service staring back at me. Why is my reflection someone I don't know? Must I pretend that I'm someone else for all time? When will my reflection show who I am inside? There's a heart that must be free to fly. But we don't need to know the reason why. Must we conceal what we think, how we feel? Must there be a secret me I'm about to hide? But I pretend that I am someone else for all time. When will my reflection show who I am inside? When will my reflection show who I am inside?
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าณจุดๆนี้นะคะ ใครๆก็ต้อง look at Bell นะคะอ่ามีช่อดอกไม้แต่เดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์กันดีกว่านะ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งศิลปินเห็นป้ายไฟแล้วชื่นใจแทน
ได้เลยค่ะ
ใครยังไม่ออกมาเอ่ยเรียกชื่อเขาดังๆหน่อยได้ไหมคะ อะไรนะคะ
ไม่ค่อยดังค่ะยังไม่ได้ยินดีกว่าใช่
บีไม่ค่อยดังยังไม่ได้ยินใช่ไหมพี่บีมบอกว่ายังไม่ได้ยินค่ะพี่บีมกระซิบมา
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ยังไม่ได้ยินเลยค่ะ อีกรอบหนึ่งใครยังไม่ได้ออกมาอีกหนึ่งท่านคะโอเคน่ารักแบบนี้พี่บีมไม่ออกมาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวให้พี่บีมออกมารอ
ใช่ค่ะ